โรงเรียนราษฎร์พัฒนาตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านแสนสนุก ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยถึงมัธยมศึกษาตอนต้น มีเนื้อที่ 26 ไร่ 1 งาน โรงเรียนมีพื้นที่เขตบริการจำนวน 3 หมู่บ้านคือ บ้านแสนสนุก หมู่ที่ 3 บ้านอำปึล หมู่ที่ 6 และบ้านหนองคันชั่ง หมู่ที่ 8 ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 295 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 25 คน ภายใต้การบริหารงานของนายอาคมเขียวสะคู ผู้อำนวยการโรงเรียนราษฎร์พัฒนา และนางภลิดาจันทร์สว่าง รองผู้อำนวยการโรงเรียนราษฎร์พัฒนา
วิสัยทัศน์โรงเรียนราษฎร์พัฒนา ภายในปี 2568 โรงเรียนราษฎร์พัฒนา จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ มุ่งสู่วิถีพอเพียง เทียบเคียงมาตรฐานการศึกษา พันธกิจโรงเรียนราษฎร์พัฒนา 1. ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนชั้นปฐมวัย ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 2. จัดกระบวนการเรียนการสอนให้นักเรียนมีความรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา 3. จัดกระบวนการเรียนการสอนโดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการ 4. จัดการศึกษาให้นักเรียนได้รับการพัฒนาตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาและตามศักยภาพของบุคคล 5. จัดระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาตามมาตรฐานการศึกษา กระบวนการและขั้นตอนการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาและแผนปฏิบัติการของสถานศึกษา
ขั้นตอนการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนราษฎร์พัฒนาดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา โดยใช้กระบวนการ PDCA ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ วิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการจำเป็น SWOT Analysis กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 3-5 ปี จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินการตามแผน ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินปรับปรุงการดำเนินงาน ขั้นตอนการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 3-5 ปี แต่งตั้งคณะทำงาน รวบรวมข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับสภาพภายในและสภาพภายนอกของสถานศึกษา วิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพภายในและสภาพภายนอกของสถานศึกษา นำผลการวิเคราะห์ข้อมูลสภาพภายในและสภาพภายนอกของสถานศึกษาประมวลเป็นวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายของสถานศึกษา กำหนดกลยุทธ์ ตัวชี้วัดความสำเร็จ และชื่อโครงการหรือกิจกรรม จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา การวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพภายในและสภาพภายนอกของสถานศึกษา การวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสภาพภายใน ด้านจุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา และสภาพภายนอก ด้านโอกาสและอุปสรรคของสถานศึกษานั้น ได้มีการวิเคราะห์หลายแนวทางที่นิยมใช้อย่างแพร่หลาย ได้แก่ รูปแบบการวิเคราะห์ตามแนวทาง SWOT Analysis ซึ่งมีข้อควรตระหนักดังนี้ กระบวนการวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษา SWOT Analysis SWOT Analysis เป็นกระบวนการวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษา เพื่อให้ได้ผลสรุปสำหรับกำหนดวิสัยทัศน์ และกลยุทธ์เพื่อพัฒนาสถานศึกษาที่มีความชัดเจน จากข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา
จากการวิเคราะห์สถานภาพของโรงเรียนราษฎร์พัฒนา ปรากฏว่า ตำแหน่งไข่แดงอยู่ในตำแหน่งดาว สถานภาพของโรงเรียนอยู่ในทิศทางที่เอื้อและแข็ง ซึ่งมีปัจจัยภายนอกเป็นโอกาสและพร้อมให้การสนับสนุน โดยสถานศึกษามีปัจจัยภายในที่เข้มแข็งและพร้อมที่จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เมื่อทราบสถานภาพโรงเรียนและพันธกิจตลอดจนกลยุทธ์ของโรงเรียน โดยกำหนดภายใต้กรอบกลยุทธ์ของสพฐ.และกลยุทธ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ตลอดจนสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา และดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการ ซึ่งมีโครงการต่างๆ สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่โรงเรียนจะนำไปพัฒนาต่อไป รายงานผลการดำเนินงาน การนิเทศภายในอย่างมีประสิทธิภาพ งบประมาณการดำเนินงานตามโครงการ งบบริหารจัดการตามแผนปฏิบัติการจำนวน 5,000 บาท ผู้รับผิดชอบโครงการ นางภาลิดาจันทร์สว่าง รองผู้อำนวยการโรงเรียนราษฎร์พัฒนา สนองกลยุทธ์สพท.ที่ 3 เสริมสร้างศักยภาพผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา ระยะเวลาดำเนินงานโครงการ 1 ตุลาคม 2565 ถึง 30 กันยายน 2566 ลักษณะโครงการ โครงการต่อเนื่อง สาระสำคัญของโครงการ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนราชพัฒนาให้ประสบความสำเร็จ ประกอบด้วยการใช้กระบวนการบริหารจัดการ กระบวนการการจัดการเรียนการสอน และกระบวนการนิเทศควบคู่ไปด้วย เพื่อคอยกำกับติดตาม ช่วยเหลือ และส่งเสริมให้บุคลากรในโรงเรียน ร่วมมือกันปรับปรุงคุณภาพการเรียนการสอน และการปฏิบัติงาน อันจะทำให้การจัดการศึกษาดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพตามเป้าหมายที่วางไว้ กิจกรรมที่ได้ดำเนินการ 1. นิเทศภายในโดยการเยี่ยมชั้นเรียน 2. กิจกรรม PLC วัตถุประสงค์ของโครงการ ผลผลิต Output 1. เพื่อให้ครูมีความพร้อมในการจัดทำเอกสารประจำห้องเรียน และมีแผนการจัดกิจกรรม 2. เพื่อให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ตรงตามหลักสูตรสม่ำเสมอและเป็นปัจจุบัน 3. เพื่อที่ครูจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญด้วยเทคนิคและวิธีการที่หลากหลาย ผลลัพธ์ Outcome 1. เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร 2. กระบวนการนิเทศภายในมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เป้าหมาย เชิงปริมาณ 1. ครูทุกคนได้รับการนิเทศการเรียนการสอนอยู่ในระดับดี คิดเป็น80%2. นักเรียนทุกคนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดไม่ต่ำกว่า80%เป้าหมายเชิงคุณภาพ ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของหลักสูตร มาตรฐานการศึกษา ทั้งนักเรียนยังมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด ผลการดำเนินงานตามโครงการ ครูมีผลการนิเทศอยู่ในระดับดี คิดเป็น100%ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนด 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น82%สูงกว่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด
จากผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ส่งผลให้ 1. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 88.07 เพิ่มขึ้น บวก 6.15 และสูงกว่าระดับประเทศ บวก 10.79 จัดอยู่ในลำดับที่ 1 ของเครือข่ายการจัดการศึกษาสังขะ 5 2. ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยทุกวิชา ร้อยละ 48.44 สูงกว่าระดับประเทศ จัดอยู่ในลำดับที่ 5 ของเขตพื้นที่ 3. ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนเฉลี่ยทุกรายวิชาร้อยละ 37.06 สูงกว่าระดับประเทศ จัดอยู่ในลำดับที่ 10 ของเขตพื้นที่ 4. การเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมของนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองการแกะสลักผักและผลไม้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันประติมากรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันการเขียนภาพจิตรกรรมไทยศรีเอกรงค์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมืองเดี่ยวพิณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงการแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม GSP ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 5. ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นอนุบาล 2 ระดับชั้นอนุบาล 3 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2